เพราะสนใจผู้หญิงหน้าจืดทำให้ขุนพลแอบลอบมองเพียงขวัญอยู่บ่อยๆและเพราะหาเรื่องเรียกเลขาหน้าห้องเข้ามาในห้องเขาเลยต้องหยิบจับเปิดแฟ้มงานแล้วเรียกเธอมาถามรายละเอียดต่างๆจอมทัพบอกว่าเพียงขวัญทำงานที่นี่ตั้งแต่เธอยังเรียนอยู่จนตอนนี้จบปริญญาตรีแล้วจะว่าไปก็เริ่มทำงานก่อนเขาหลายปีย่อมรู้และเข้าใจเรื่องต่างๆในบริษัทได้ดีกว่าเขาและแน่นอนว่าถ้าเขาพูดเรื่องแข่งขันเกมเธอจะทำหน้ายุ่งขมวดคิ้วด้วยความไม่เข้าใจมาเดี๋ยวสอนให้ไม่เอาค่ะกลัวติดเกมหรือไงก็หรือกลัวติดใจฉันหลงตัวเองไปหน่อยนะคะเพียงขวัญส่ายหน้าไปมาแต่เอาเธออย่างน้อยบอสของเธอก็ขยันตั้งใจทำงานดีแต่เธอก็อดกวาดตามองเขาไม่ได้เธอรู้ว่าเสื้อยืดที่เขาสวมเป็นเสื้อแบรนด์เนมราคาแพงแต่เขาก็ชอบใส่เสื้อยืดกับกางเกงยีนมาทำงานจะมีก็แค่วันไหนที่เข้าประชุมก็สวมสูทตัวนอกทับอีกทีเขาก็ยังดูสบายๆไม่เหมือนคนมาทำงานบริษัทขุนพลหยอกหญิงสาวขนาดนี้แต่ดูเหมือนเธอจะไม่หวั่นไหวเลยสักนิดแต่สายตาก็ยังทันเห็นเธอส่ายหน้าไปมาเขายิ้มมุมปากแล้วเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ผู้บริหารเธอมีปัญหาอะไรก็บอกมาตรงๆพูดแล้วขวัญจะไม่ตกงานเหรอคะเด็กเส้นของพี่จอมทัพใครจะกล้าทำอะไรได้เขายิ้มขำว่ามาก็ได้ค่ะเขาเป็นคนท้าเธอเองนะก็ดูบอสแต่งตัวเข้าสิทำไมเสื้อฉันก็ไม่ขาดเสียหน่อยเขาเอี้ยวหน้าดมเสื้อตัวเองไม่เหม็นด้วยค่ะแต่บอสมาทำงานบริษัทใหญ่โตก็ควรแต่งกายให้สุภาพให้เกียรติผู้ร่วมงานบ้างสิค่ะแค่ใส่เสื้อยืดก็กลายเป็นประเด็นได้เหรอเขาถามอย่างแปลกใจตอนเข้าประชุมผมใส่สูททับอีกชั้นนะทราบค่ะเพราะขวัญเป็นคนหยิบเสื้อให้บอสเองเธอถอนหายใจเบาๆทำไมไม่ใส่เสื้อเชิ้ตผูกไทล่ะคะหรือทำไม่เป็นคราวหน้าบอสเอามาให้ขวัญผูกให้ก็ได้นะคะผมผูกไทเป็นอยู่แล้วแต่เมืองไทยร้อนจะตายจะใส่ทำไมเสื้อเชิ้ตแขนยาวอะไรเนี้ยเพื่อความสุภาพไงคะเสื้อยืดไม่สุภาพตรงไหนก็มันไม่เหมาะไงคะเสื้อยืดใส่อยู่บ้านหรือไปเที่ยวเสื้อเชิ้ตใส่มาทำงานอะไรมันจะยุ่งยากวุ่นวายขนาดนี้แค่เสื้อผ้า ถ้างั้นบอสก็ไม่จำเป็นต้องใส่ของแบรนด์เนมแพงๆก็ได้นี่ รสนิยมส่วนตัว แต่ที่ทำงานเป็นที่ส่วนรวมค่ะ โอ๊ยไม่คุยด้วยแล้วเถียงได้ทุกประโยคเลย เขาเปิดแฟ้มเอกสารเดี๋ยวนี้เขามาทำงานก่อนเที่ยงเพราะต้องเอาเวลามาทะเลาะกับแม่เลขาหน้าห้อง เที่ยงแล้วเธอไปกินข้าวเป็นเพื่อนฉันหน่อย บอสก็ไปกินคนเดียวสิค่ะเพียงขวัญยกมือขึ้นกอดอกที่กล้าทำเพราะในห้องนี้ไม่มีคนอื่นบอสคนนี้ก็ไม่เหมือนใครบางทีเธอก็รู้สึกเหมือนทะเลาะกับเด็กมากกว่าเจ้านาย ขวัญห่อข้าวมากินค่ะบอสไปกินข้าวที่โรงอาหารหรือไม่ก็ให้ขวัญสั่งอะไรให้กินเหมือนเคย ทำไมต้องห่อข้าวมากินเอง ประหยัดค่ะผู้ชายที่บ้านทำกับข้าวอร่อยเพียงขวัญรู้ว่าเขาไม่ได้คิดอะไรกับเธอแต่ชอบพูดเผื่อไว้ป้องกันตัวเองแต่มันก็จริงพี่เพียงดินทำกับข้าวอร่อยที่ผ่านมาเขาก็ทำข้าวกล่องให้เธอมากินที่ทำงานและตอนที่ยังอยู่กับพี่แก้วตาเธอยังเอาน้ำพริกของพี่เพียงดินมาเร่ขายคนในแผนก จะว่าไปช่วงนี้ก็งานยุ่งเพราะเธอเปลี่ยนหัวหน้าก็เลยไม่ได้ไปถามขายน้ำพริกกับใครเลย เธอสั่งมาให้ฉันกินแต่รอกินข้าวพร้อมฉัน อ้าว เร็วๆกว่าข้าวจะมาฉันหิว คราวหน้าก็บอกก่อนสิค่ะจะได้สั่งให้ก่อน อื้มเอาอย่างนี้ไหมคะขวัญวิ่งไปซื้อที่โรงอาหารมาให้ ถึงจะไม่ใช่ร้านอาหารหรูแต่อาหารที่โรงอาหารของบริษัทเราก็อร่อยอยู่นะคะขุนพลนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนพยักหน้ารับ ได้เธอเอากล่องข้าวของเธอมาไว้ที่ฉันฉันจะยึดไว้ก่อนไม่งั้นเธอเล่นตุกติกขึ้นมาละก็ได้ค่ะขวัญจะรีบวิ่งไปซื้อเดี๋ยวนี้แหละเลขาสาวเบ้ปากใส่รีบเดินไปหยิบกล่องของตัวเองมาวางบนดะโต๊ะของบอสหนุ่มแล้วรีบสาวเท้าออกไป ถ้าเธอยังทำงานกับจอมทัพเขาก็แค่เดินไปกินที่โรงอาหารเหมือนพนักงานคนอื่นๆแต่กับขุนพลที่เรื่องมากและมากเรื่องเป็นที่สุดแก้วตาที่มากินอาหารเที่ยงงอที่โรงอาหารเห็นเพียงขวัญเดินเข้ามาใกล้ก็ตั้งใจเรียกเพื่อนั่งโต๊ะกินข้าวด้วยกันแต่เพียงขวัญมองไปที่ร้านอาหารตามสั่งที่เธอเคยกินและมั่นใจว่าอร่อยที่สุดไม่ได้มองเห็นใครเลย ทำให้แก้วตายกมือค้างแล้วก็ยิ้มขำแก้วตาเอ็นดูเพียงขวัญเหมือนน้องสาวรู้และเข้าใจความลำบากของเพียงขวัญเธอจึงพยายามช่วยผลักดันให้ได้ทำงานนอนในตำแหน่งที่ดีแก้วตามองร่างเล็กไปสั่งอาหารดูก็รู้แล้วว่าสั่งให้ขุนพลแน่ๆเพราะคนประหยัดของเพียงขวัญแทบไม่จะยอมเสียเงินซื้อของกินเลย อื้มพูดแล้วก็อยากกินน้ำพริกปลาร้าแซ่บๆเดี๋ยวค่อยไลน์ไปสั่งก็แล้วกันเลขาร่างเล็กได้ข้าวกล่องที่ต้องการแล้วก็แทบจะวิ่งกลับมาที่แผนกของตัวเองเพราะเธอก็หิวไม่น้อยและเมื่อเปิดประตูเข้ามาก็พบว่าคนที่สั่งให้เธอไปซื้อข้าวกล่องกำลังนั่งกินข้าวในปิ่นโตของเธออยู่ บอส นั้น นั้น นั้นข้าวกล่องของขวัญนะคะก็ใช่นะสิถ้าเป็นของคนอื่นฉันจะกล้ากินหรือไงเขาทำหน้าเบื่อหน่อย อันนี้อร่อยดีเรียกว่าอะไรนั้นแกงโฮกค่ะ เพียงขวัญกระทืบเท้าเราอย่างไม่พอใจแล้วนี่ล่ะลาบค่ะแล้วนี่น้ำพริกอ่องค่ะ เพียงขวัญชิงพูดก่อนที่เขาจะถามจบไม่เคยกินอาหารเหนือหรือคะ ไม่รู้สิแต่ไอ้พวกนี้ไม่เคยกินเธอเป็นคนเหนือหรือไงเปล่าเขาเป็นคนภาคกลางโดยกำเนิดแต่พี่ชายชอบทำอาหารก็เลยทำได้หลายอย่าง เธอมองข้าวในกล่องที่เหลือแค่ครึ่งเดียวฉันยังกินไม่หมดเสียหน่อยมานั่งกินสิแบ่งข้าวกันกินตอนนี้เธอหิวโหยอย่างไม่คิดอะไรแล้วจัดการเปิดกล่องข้าวของเขาแล้วตักข้าวแบ่งกัน ขุนพลเองก็ไม่ถือสาที่จะกินข้าวกล่องเดียวกับเธอพี่ชายเป็นเชฟเหรอเปล่าค่ะเป็นไรเดอร์อยู่บ้านเดียวกันค่ะอ้อที่เธอบอกว่าผู้ชายที่บ้านทำกับข้าวอร่อยนี่หมายถึงพี่ชายเธอใช่ไหมค่ะเพียงขวัญเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายเพิ่งรู้ตัวว่าเปิดเผยความลับที่แอบหลอกเขาไว้แต่อีกฝ่ายยิ้มกริ่มและกินอาหารต่อไป ถ้างั้นสั่งข้าวกล่องจากพี่ชายเธอก็คงได้สินะเออก็มันอร่อยพี่เธอถนัดทำอะไรล่ะ ก็หลายอย่างค่ะงั้นเธอลิสต์รายการมาให้ฉันเลือกฉันจะสั่งล่วงหน้าแบบสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้กินเพียงขวัญนิ่งคิดแล้วพยักหน้ารับแบบนั้นก็ดีสิพี่เพียงดินจะได้มีรายได้เพิ่ม ได้ค่ะดีฉันมีเพื่อนนักเล่นเกมหลายคนจะสั่งเผื่อพวกเขาด้วยแต่พรุ่งนี้ขอลองกินดูก่อนถ้าโอเคฉันจะสั่งประจำแล้วพี่ชายเธอไปส่งได้ค่ะขอบคุณค่ะบอสเรื่องแค่นี้ก็ต้องทำหน้าตาดีอกดีใจ ผู้หญิงหญิงอะไรเวลายิ้มแล้วแก้มบุ๋มด้วยให้ตายสิทำไมหยุดมองใหญ่หน้าจืดไม่ได้เสียทีนะ เพียงขวัญไม่รู้ความคิดของอีกฝ่ายแค่ดีใจที่พี่ชายจะมีรายได้เพิ่มแม้จะกินข้าวเที่ยงอยู่แต่ในหัวเริ่มคิดเมนูเด็ดๆที่มั่นใจในฝีมือของพี่เพียงดิน คราวนี้เธอจะต้องผลักดันให้พี่ชายได้ทำงานที่รักให้ได้ตอนที่ห้าเพียงดินขับรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆมาจอดที่จุดจอดรถมอเตอร์ไซค์ เขาหยิบโทรศัพท์มือถือมากดส่งข้อความหาน้องสาวแล้วลงจากรถสำรวจดูข้าวกล่องที่ใส่มาในกล่องเก็บความร้อนด้านรถขณะที่รอน้องสาวมารับข้าวกล่องสายตาก็เหลือบไปเห็นมอเตอร์ไซค์ดูคาติคันงาม มันเป็นรถในฝันของใครหลายคนรวมทั้งเขาด้วยแต่ก็นั้นแหละรุ่นนั้นราคาเหยียบล้านแต่ถ้าเขามีเงินล้านจริงๆก็คงไม่มาซื้อรถคันนี้ เขามีภาระหนี้สินมากเกินกว่าจะฝันถึงเรื่องพวกนี้เพียงขวัญเดินเร็วๆจนเกือบจะเป็นวิ่งมาหาพี่ชาย เธอสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีครีมกับกระโปรงสีดำดูผิวเผินเหมือนชุดนักศึกษาแม้จะทำงานมีเงินเดือนแต่เธอประหยัดเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นค่ารักษาพ่อที่ป่วย เธอส่งยิ้มให้พี่ชายแล้วรีบสาวเท้าเข้าไปหา พี่ดิน ถุงนี้ของเจ้านายขวัญส่วนปิ่นโตนี้ของขวัญนะ ขอบคุณค่ะพี่ดินเหนื่อยแย่เลย เหนื่อยอะไรได้เงินดีแบบนี้พี่ไม่เหนื่อยหรอกแรกทีเดียวเพียงดินก็แปลกใจที่จู่ๆเจ้านายอยากสั่งข้าวกล่องฝีมือเขา แต่พอน้องสาวอธิบายเขาก็ลองทำดูทำได้สามสี่ครั้งเจ้านายของเพียงขวัญก็ให้ทำข้าวกล่องไปส่งให้เพื่อนๆของเขา โดยที่เจ้าของเพียงขวัญสั่งสั่งรายการไว้ล่วงหน้าทำให้เขามีเวลาจัดการและสามารถขับรถมาส่งด้วยตนเองกลายเป็นรายได้เสริมเล็กๆที่เขาสามารถทำได้ระหว่างที่ดูแลพ่อ เออถุงนี้พี่ฝากให้คุณแก้วตาหน่อยสิ หืออะไรคะ ถามแต่ก็ยื่นมือไปรับ ก็ของกินนิดหน่อยคุณแก้วตาชอบกินน้ำพริกนี่เมื่อก่อนซื้อของพี่บ่อยๆพี่ชายพูดแล้วยิ้มเขินๆอ้อเพียงขวัญลากเสียงยาวแล้วยิ้มทะเลนได้เลยค่ะถึงจะอยู่คนละแผนกกันแต่ขวัญเอาไปส่งให้ได้ค่ะ มีข้อความอะไรฝากถึงพี่แก้วไหมคะไม่มีมีเขาโบกมือแก้เขิน รีบไปไปพี่จะส่งข้าวอีกขอบคุณค่ะเพียงขวัญขอบคุณพี่ชายอีกครั้งแล้วรีบเดินถือของกินกลับมาที่แผนกของตัวเองเธอว่าเอาของกินไปส่งให้พี่แก้วตาก่อนเพราะเป็นทางผ่าน ฝากขอบใจคุณดินด้วยนะจ๊ะ ได้เลยค่ะไม่ได้กินน้ำพริกฝีมือคุณดินนานแล้วนี่ก็ว่าจะฝากขวัญสั่งทำสักกระปุกสองกระปุกแต่เกรงใจเพราะสั่งน้อย ถ้าพี่แก้วอยากกินก็บอกได้เลยค่ะพี่ดินเต็มใจทำให้อยู่แล้ว เพียกขวัญยิ้มกว้างขวัญไปก่อนนะคะเดี๋ยวบอสจะรอนาน ไปเถอะเถอะแก้วตาโบกมือไล่แล้วก็ยิ้มโล่งใจ ก่อนหน้านี้เห็นเพียงขวัญดูเครียดแต่ตอนนี้คงปรับตัวเข้ากับเจ้านายคนใหม่ได้แล้ว เพียงขวัญเลี้ยวไปหยิบชามจานและช้อนให้บอสก่อนจะเดินเข้าไปในห้องทำงานของขุนพลซึ่งกำลังวิดีโอคอลคุยกับกอลุ่มนักเล่นเกมเพื่อนของเขา โอเคตามนั้นอีกสองสามวันจะไปประชุมงานด้วย ขุนพลตัดสัญญาแล้วเงยหน้าขึ้นมอง มาแล้วเหรอหิวแล้ว รอสักครู่นะคะเดี๋ยวนี้เพียงขวัญเริ่มชินกับการกินข้าวเที่ยงพร้อมขุนพลเขาเป็นคนเรื่องมากก็จริง แต่เมื่ออยู่ด้วยกันสักระยะจึงรู้ว่าเขาเป็นคนมีระเบียบแบบแผนอย่างมากเคร่งครัดเรื่องเวลาต้องตรงเวลาเสมอ เห็นเขาเล่นเกมแทบตลอดวันแต่งานหลักคือเสร็จเรียบร้อยอย่างน่าอัศจรรย์ขุนพลยืดตัวด้วยความเมื่อยล้าเขาก็ยังเป็นคนเดิมที่ชอบสวมเสื้อยืดคอวีใส่กางเกงยีนและรองเท้าผ้าใบมาทำงาน ชายหนุ่มเดินไปนั่งที่โต๊ะมุมห้องที่ตอนนี้มันกลายเป็นโต๊ะกินข้าวเที่ยงของเขาและเธอไปแล้ว เขาไม่ได้รังเกียจข้าวที่โรงอาหารแต่ไม่ชอบคนเยอะวิ่งไปแย่งกันซื้อเพราะกลัวจะหมดเวลาพักเที่ยง ในเมื่อเขามีห้องทำงานส่วนตัวแอร์เย็นๆและมีคนให้ใช้จัดเตรียมมื้อเที่ยงทำไมเขาจะไม่ใช้ล่ะเพียงขวัญจัดอาการใส่จานให้เรียบร้อยแล้วก็จัดการของตัวเอง เธอรินน้ำดื่มให้เขาก่อนตามด้วยของตัวเองขณะวางแก้วน้ำบนโต๊ะก็เห็นสมาร์ทโฟนยื่นมาตรงหน้า อะไรคะให้เอาไปชาร์จแบตเหรอ ให้เขาพูดแล้วทำหน้าเบื่อหน่าย เครื่องนี้ไม่ค่อยได้ใช้อะไร ผลงานเขียนของนามปากกา YaiFun ในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นนิยายประเภทนิยายรักคอมเมดี้ feel good สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ